สวัสดีครับผมนพนะครับ วันนี้จะพามา ดู ฝรั่งหงเป่าสือครับ ที่สวนผมนะครับ ก็ชุดนี้เพิ่งจะห่อไปนะ ที่เล็กมากก็เว้นไว้ก่อนนะครับ ที่เล็กมาก ถ้าไซส์นี้ก็อีกประมาณอาทิตย์นะครับค่อยมาเก็บนะฮะ ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งค่อยมาเก็บ ผมให้สังเกตนะครับ ทุกๆครั้งที่เรา ตัดยอดนะครับ จะมีการแตก ยอดพร้อมดอก ใหม่เกิดขึ้นเสมอนะครับ เนี่ยครับผมให้ดูนะ ถามว่ามีหลุดมีร่วงบ้างไหมมีครับปกติอยู่แล้วของฝรั่งนะครับ โดยเฉพาะสายพันธุ์นี้นะครับ แต่ถามว่าถ้าเรา ทำบ่อยๆนะครับทำประจำทำซ้ำๆ เดี๋ยวมันก็ต้องมีติดให้เราบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อย เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นนะครับที่ผมทำไว้นะฮะ เป็นชุดหนึ่ง ส่วนชุด ถุงสีนี้นะครับ อันนี้ห่อไปเมื่อต้นเดือนนะครับ ต้นเดือนที่ผ่านมา เดี๋ยวผมพาดู หลายๆต้นเลยนะครับ แปลงนี้เป็นต้นที่ผมปลูกได้3 ปีครับ3 ปีเต็มวันนี้เลยครับ ระยะปลูก2 เมตรครึ่ง ปลูกถี่ไปนิดครับเพราะว่า เราไม่รู้เฮ้ยต้นเขาจะไปได้แค่ไหน ปรากฏว่ามันถี่เกินไปครับผมให้ดูนะ ระหว่างต้นชนต้นนะครับ แน่นหมดเลยฮะข้างบนนี่คือโหลดลงมาเป็นเมตรนะครับ เมตรกว่าครับเพราะว่า โครงสร้างเขาค่อนข้างจะ โตเร็วนะครับ กิ่งก้านใหญ่โตเร็ว นะครับ เนี่ยชุดนี้ก็ อีกไม่เกินเดือนนะครับก็บานนะครับชุดนี้ เพราะนั้นอาหาร ไม่ว่าจะ ทางดินทางใบนะครับ อัดเต็มที่ครับ ให้เขามีความพร้อม ให้เขามีความพร้อมนะครับ นี่ครับ เอามาให้ชมไม่ใช่ว่า ผม อวดรู้อวดเก่งหรืออะไรครับ ผมแค่เอาภาพรวมๆมาให้ดูว่า ผลผลิตของที่สวน ประมาณไหนนะครับ ให้ดู ภาพกว้างๆนะครับ ส่วนมาก ที่ติดนี่จะไปอยู่ด้านบนนะเพราะว่ามันโล่งนะครับ มันโล่ง ปลูกแบบยกล่องนะครับ อันนี้ผมให้ดูนะ เงียบเรือ ยานพาหนะที่เอาออกมาครับ ชุดนี้ ราคาดีครับเพราะว่าของน้อย ไม่ตรงกับ ผลไม้นะครับ เนี่ยชุดนี้ก็ อาทิตย์หน้าพอได้ อาทิตย์หน้า ใครมีอะไร ที่ไม่เข้าใจหรือ อยากรู้เพิ่มเติมโทรมา ที่เบอร์ผมโดยตรงได้ครับ นี่ครับ เมื่อคืนฝนตกฮะ ก็ อันนี้พอดีเพิ่งฉีดยาไป กันเชื้อราไปเมื่อ3 วันที่แล้วครับ ก็ยังพออยู่ได้ครับ นี่ครับ มีลองไว้หลายแบบนะครับทั้งเด็ดยอดแล้วก็ไม่เด็ดยอดนะครับ อันนี้ไม่ได้เด็ดยอดนะครับ ชุดล่างก็ อันนี้อีก2 อาทิตย์น่า จะตัดได้ครับ ประมาณนี้นะครับ